นี่ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาผม อืมโอ้โห ทุกคนดู นี่ผมจะพาทุกคนมาดูต้นดอกแคนะ เนี่ยทุกคนดอกแคที่ผมเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริก ปลาทูผมทุกคนดูดิต้นแค่เนี้ย
ตัดเอาก็ได้ไอ้อะเดี๋ยวผมตัดให้ได้ปะ
ได้ได้แล้ว
ถุงถุงมันแน่นถุงมันเหนียวครับ
อ๋อ
ครับผมไปถุงครับ
นี่ได้แตงกวากับมะเขือ เดี๋ยวคิดดูก่อน
อันนี้ขนมล้วนเลย
โอ้ย กางเกงเราขนมล้วนๆมีมันด้วย
หามาให้ด้วยดีจริงๆอันสามห้าอันนี้แปดสิบ
อันนี้เท่าไหร่ครับ อืม เอาอันนี้ก่อนอันนึง ทุกคนคือว่า ขาดอยู่ห้าบาท เขาบอกแกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ก็ได้นี่ทุกคนเพราะว่าปลาหมึกมันปลาหมึกมันโดนไปสามขีดขีดละยี่สิบบาทนะผม กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนตอนเช้าก็เดี๋ยวผมทุกคนดู นี่ คือว่าผมได้ทำการเอาผักกระเฉด ผมจะเอาผักกระเฉดมาลงน้ำบ่อดูว่ามันจะขึ้นเปล่าทุกคนเพราะว่าผมได้ทำการซื้อ ผักกระเฉดจากแมคโครวันนั้นแต่มันยังไม่ตายเลยผมตุนแช่ตู้เย็นไว้อะ เนี่ยวันเนี้ย มันเป็นเหลือเศษเศษอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาโยนลงบ่อนะผมทุกคน ดูดิมันจะขึ้นเปล่า เนี่ยมันเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็โยน โอ้โหทุกคนดูดิ เบลเลอร์ โอ้โห คนนี้ลุงเหลิมได้ทำการปลูกแตงกวาไว้นะก่อนที่ลุงเหลิมจะไปญี่ปุ่นคนดู มันออกลูกเบลเลอร์เลยทุกคนดูดิ เห็นไหมเนี่ยแตงกวา ลุงเหลิมตอนนี้ลุงเหลิมไปญี่ปุ่นแล้วผมทุกคน ลุงเหลิมยังไม่ค่อยได้กินเลย กับที่ คือว่าที่ลุงเหลิมปลูกไว้อะยังไม่ได้ค่อยได้กินเลย ต้องไปญี่ปุ่นซะแล้ว ก็เสร็จพวกเรากันสิครับผมทุกคนดูดิลูกเบลเลอร์ นี่หวานมากทุกคนหวานฉ่ำกรอบด้วย โอ้โห คนดูช่างใหญ่เรา ช่างเก้ง
ลืมปิดน้ำเหรอ
ที่ไหน
ลืมปิดน้ำอยู่ห้อง
ทำไมวะ
น้ำมันไม่ไหลไงเมื่อเช้า
ใช่เหรอ เฮ้ยต้องไปปิดไว้แม่นท่วม
ท่วมอ่ะ
วันนั้นน่ะห้องพี่พี่ยังไปปิดเลยรีบไปปิด
เมื่อเช้าน้ำมันไม่ไหลกลัวมันไหลแล้วมัน
เออต้องรีบไปปิดเลย ช่างเก้งบอกว่า ตึกเขาน้ำไม่ไหล เขาต้องรีบเขาลืมปิดน้ำ เขาเปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยทุกคน ถ้าไม่รีบถ้าไม่ปิดนะผมบอกเลยถ้าน้ำมาปุ๊บท่วมห้องเลยผมทน นี่ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลาผม อืมโอ้โห ทุกคนดู โอ้โหพระเจ้าอย่างเยอะ อือ มันหิวผมทุกคน โหตัวอย่างใหญ่แล้วเนี่ย ไซส์ big size big เพราะว่าวันอาทิตย์มันไม่ได้กินไงทุกคน เนี่ยมันน่าไม่รู้ว่ามีคนมาให้หรือเปล่าบางทีก็จะมีคนที่อู่เขาก็ วันอาทิตย์เขาก็จะแวะเอาอาหารให้มันนะ ตัวใหญ่ครับผมทุกคน มันหิวมากแน่เลยครับผมคน โอ้โห โหพระเจ้า เราก็ปิดไว้ นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนี่ ทุกคนดูต้น ต้นผงชูรสที่เราได้ทำการปลูกไว้มันขึ้นแล้วนะผมทุกคน แต่หญ้ามันกบเราต้องมาตัดหญ้าทางหญ้าหน่อยตอนนี้มันมองไม่ค่อยเห็นหญ้ามันกบ เยอะเลยล่ะ โหทุกคนดูดิเห็นปะเนี่ยที่ช่างเก้งกับผมได้ทำการเอามาปักกันนะผมทุกคนดู อือหือขึ้นแล้ว แล้วก็นี่ด้วยผมทุกคนนี่ขึ้นแล้ว นี่ทุกคน ก็มีน่าจะมีหลายต้นอยู่นะผมทุกคนดู เดี๋ยวเราต้องมาไล่ถางหญ้าใหม่รอบหนึ่ง เพราะว่ารอบนั้นผมได้ทำการตัดหญ้าไปแล้วแป๊บเดียวมันขึ้นไวมากเลย ทุกคน ปักไว้ก็ได้กินแล้ว นี่น่าจะเป็นฟักทองที่มันเหลืองไก่ที่ได้ทำการปลูกไว้ นะแต่ยังไม่ออกลูกเลย ใบแมงลัก ใบกะเพราตะไคร้ มะพร้าว มีครบทุกอย่างเลยครับผมทุกคน ครบเซ็ต เพราะว่าฝั่งนู้นเราก็ปลูกไว้เหมือนกันนะผมทุกคนแล้วก็เราก็จะแบ่งมาปลูกฝั่งนี้ด้วยนะผมทุกคนนี่ดู ดูมะละกอที่ได้ทำการปลูกไว้ทุกคนดูดิ โอ้โหลูกอย่างใหญ่ ดูดิ ลูกเบ้อเร่อเลยทุกคน มะละกอถ้าเราจะตำส้มตำ ผมก็เก็บจากที่อู่นี่แหละผมทุกคนแต่บางทีผมเก็บจาก สวนผักอีกฝั่งหนึ่งนะผมทุกคนแล้วเอาไปตำส้มตำที่ห้อง อือหือทุกคนดู มะละกอลูกใหญ่ๆ บรรยากาศตอนเช้าๆผมทุกคนก่อนเข้างานผมทุกคนยังไงก็ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกินข้าวกันยังอร่อยอร่อยก็ด้วยผมแล้วก็ตั้งใจทำงานกันด้วยกินข้าวเยอะจะได้มีแรงทำงานก็ด้วยผมทุกคน เป็นเช้าที่ดีของทุกๆคนก็ด้วยผมทุกคน นี่ คือคือว่าตัวนี้ก็จะเป็นมะ มะระขี้นกกับผมทุกคนนี่วันนั้นผมก็จะเก็บยอดไปใส่กับมาม่าผมทุกคน ใส่กับมาม่าดูดิลูกมันออกแล้ว โหทุกคน อร่อยอร่อยอีกแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาขยะไปทิ้งก่อน เก็บไปอืมไว้ รอขยะมาทิ้งเรียบร้อยแล้วผมทน นี่ผมจะพาทุกคนมาดูต้นดอกแคนะ เนี่ยทุกคนดอกแคที่ผมเอาไปลวกจิ้มกับน้ำพริก ปลาทูผมทนดูดิต้นแค่เนี้ย เนี่ยดูมันออกอีกแล้วผมทนเนี่ยดู คนที่ทำงานก็เก็บไปหลายครั้งแล้วนะ ก็ผัดกันเก็บบ้างครับผมทนบางที ผมก็เก็บบางทีคนอื่นก็เก็บก็แบ่ง แบ่งกันไปกินนะผมทนเพราะว่ามันบางทีมันออกเยอะมากนะบางทีไม่มีคนเก็บมันก็ร่วงหล่น นะครับผมทนร่วงหล่นเราก็เสียดายนะ วันนั้นเมื่อวานก่อนนั้นนะที่ผมเก็บไปกินผมเห็นมันกำลังเยอะกำลังพอดีกำลังสวยผมทนเลยเก็บไปนี่ เนี่ยต้นแค่นี้ทนดู นี่มีทั้งหมดสี่ต้นนะ นี่ ดอกแค นี่ก็ใบแมงลักผมก็เก็บตรงนี้ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะผมทนนี่ใบมะกรูดใบมะนาวนะ ใบกะเพรานู่น ผมก็เก็บตรงนี้เอาไปลวกวันนั้นตรงนี้หมดเลยผมทนที่อู่เราหมดเลยเนี่ย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกพริกเราก็มีนะนี่ดู ที่อู่เราก็ปลูกไว้เนี่ย ใบโหระพาก็มีนี่อันนี้จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะ ลุงเหลิมอะไรก็เอา ผลผลิตมันไปกินนะเนี่ยลูกกระเจี๊ยบแต่ผมยังไม่เคยกินนะเขาเอาไปจิ้มกับน้ำพริกนะ ไอ้ดอกกระเจี๊ยบเดี๋ยวนี้แหละทุกคนเขาบอกว่าอร่อยมากเลยนะดอกกระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบนี่พี่อ้วนได้ทำการปลูกไว้ผมทุนดู มีใบกะเพราเยอะมาก นี่เยอะมากทุกคนต้นกระเจี๊ยบอีกแล้ว นี่ต้นมะละกอนี่ แล้วก็ต้นเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เวลาทอดไข่เจียวเราจะใส่ด้วย อ๋อผมจำชื่อไม่ได้ ไอ้ต้นที่เป็นหนามๆอะผมจำชื่อไม่ได้เลยลืม แต่ใครเนี่ยมะกรูดมะกรูดก็ออกลูกแล้วนะมะกรูดมะนาวนี่ต้นตะลิงปิง ตะลิงปิงผมก็เอาไปกินนะ มะยมไม่ใช่มะยมชะอมเออเขาเรียกว่าชะอมเลยเนี่ยต้นชะอมเราก็มีนะ เนี่ยทุกคนดูเนี่ยตะลิงปิงที่ผมเก็บไปกินนะ ก็ต้นเนี้ยผมวันนั้นผมก็เก็บไปให้อีน้องกินก็ต้นเนี้ยผมดูต้นมัน ก็สูงประมาณนี้ผมดูแต่ผลผลิตเยอะมากวันนั้น มันออกลูกดูดิ อืม ทุกคนดู นี่ดู อืม ต้นตะลิงปิงครับผมทุกคนดูนี่ โอ้ดูมะกรูดมะนาว มะละกอสุกแล้วนะ เนี่ยทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาดูสวนผักสวนครัวเนี่ยพริกขี้หนู โอ้ยทุกคน นี่ทุกคนดูดิ โอ้ยแซ่บ ทุกคน แซ่บครับผมทุกคนเดี๋ยวผมลาไปก่อนครับผมทุกคน บายบายอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่เปิดเลยเหรอ
ยัง ได้อะไรกินกินได้อะไรไปกินเนาะ โหซื้อที่ไหนเนี่ย
มันรอเข้า
เออ
ไปเลยนะ
ทำไมวันนี้มาไวจังอ่ะ
มือผมกับน้ำมือผมก็ไปทางพุ่นครับไปไปทาง้ไอ้
โอ ย
นั่นทั้งมือเศร้า
นี่ทุกคนกับข้าว
ขากลับมามันก็เบิดก่อน
กับข้าวแต่เช้าเลย
ก็เลยบ่ได้นี่
สามสามถุงเท่าไหร่นะ
คือเก่าครับเหมือนเดิมเอ้า
โอ้
ได้ได้
พอได้แล้ว
ครับเอาใส่ถุงเลย
มีมีไอ้นี่ไหมอ่ะ
ปลาจอม
ไม่อะไรวะ
มันทั่วผู้ ทั่วผู้อะไรมา
ไม่มีอะ
ทั่วผู้อะไรครับมีแต่มะเขือบักแตงครับพวกนี้
มะเขือนี่ผมจะเอาไปทำ ไปทำอะไรกินดีว่า
ครับแม่งอันนี้ก็มีด้วย
นี่ไปจิ้มน้ำพริกก็ได้
ดักแด้ ดักแด้ดักกิริด ตัดเอาก็ได้ไอ้เดี๋ยวผมตัดให้ได้ปะ
ได้ได้แล้ว
ถุงถุงมันแน่นถุงมันเหนียวครับ
อ๋อ
เอาผมใส่ถุงครับ
นี่ได้แตงกวากับมะเขือ มะเขือเอาไปแล้ว
นี่ไงแตงกวา ตัดเอาเลย
แตงกวาเอาไปแล้วมะเขือเทศ
ตัดเอาเลย
สามถุงจักบาทก็ครับ
สามถุงห้าสิบครับรวมได้ครับผม
โอ้นี่
ขอกาแฟ
ไม่ตัดให้ผมหน่อยก็ได้
ครับผมเผ็ดเด้อพริกนี่เผ็ดแห้งกว่านี้เด้อ
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าพริกพริกอะไรนะ
พริกกะเหรี่ยงพริกโพ้นบ้านเฮานะครับเนาะ
พริกกะเหรี่ยง
อ๋อ
พริกบางนอกเขาจะว่า
เอา ข้าวอีกตัวนี้อุด
ฮะ
อันนี้นี่ครับหอม
เออไม่ผมอยากลองกิน
เผ็ด
พริกในพริกในตู้เย็นอะผมเอาไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ดูก่อน
ถ้าพริกนั้นจะบ่เผ็ดอันนี้อันนี้สามหน่วยนี่ตำบักหุ่งรู้เรื่องเลย
ปักหน้าเรียกบ่หรอ
ดาวมีบ่
มีมีอันนั้นแล้ว น่าจะประมาณนี้เลย อันนี้อันนี้ให้ผมหน่อย
บักกะทัน
โอเคพอแล้ว นี่ทุกคนดู ผมได้แล้วกับข้าวตอนเย็นวันนี้ก็คือมีผัก
อันนี้ขนมล้วนๆเลย
เราจะเอาไปทำ ไม่รู้เราจะทำอะไรกินเดี๋ยวคิดดูก่อน
อันนี้ขนมล้วนๆเลย
โอ้ย ไม่เก่งเราขนมล้วนๆมีมันด้วย นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาพริกไปทำไปคั่วๆไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปทำอะไรกินผมคน กับข้าว ทุกคนเมื่อเช้าเราซื้อกับข้าวไปบางส่วนแล้วนะแต่คือว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ พวกเนื้อ ปลาอะไรเงี้ยผมทุกคนเดี๋ยวผมจะมาดูก่อนว่ามีเนื้อปลาอะไรหรือเปล่า รถกับข้าวอันนี้เป็นรถยนต์ โอ้โห ได้อย่างเยอะเลย โอ้แต่มาดูปลาทูเมื่อเช้าเราซื้อซื้อปลาทูกันทุกคน
เป็นร้อยสิบสองเดี๋ยวรอให้มาอย่างเดียวเด้อ
ถั่ว มาละ
อืม โอ้ยพกปากกามาให้ด้วยดีจริงๆอันสามห้าอันนี้แปดสิบ
อันนี้เท่าไหร่ครับ อืม เอาอันนี้ก่อนอันนึง โหนี่ได้ปะ โอเค ชะอม หรือว่าจะเอาชมไปลวกดี
ยืมก่อน
ชมที่อู่เราก็มี
จ้ะ
ปูม่ารู้จักปาก
อืมปูมา คือมาจะเอาแต่อันแก้มาเนี่ยที่เราจะกดเดียวมาน่ะ ที่จริงที่เราแก้มาเรื่อยน่ะถุงละร้อยห้าสิบอ่ะ ของพี่มีอะไร
มีไส้
หนึ่งหก
พริก
หนึ่งหกห้าหนึ่งหกห้าบวกห้า
กระเทียม
บวกยี่ ร้อยเก้าสิบ
อืมอันนี้น่าจะเป็นปลาจก
อ่ะของพี่วางเลยนี่แหละ ของของของพี่ตู้มีมีขนมสองอันเนาะ ไป แค่น่ะ
อืม
ยี่สิบสองขีดโอ้ย
คือว่าผมเอาปลาหมึกด้วยสองขีด
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
เผื่อจะได้เอาไปผัดกะเพราซะหน่อย ว่าเราได้ปลาทูแล้วก็กระเทียมแล้วก็ปลาหมึกครับผม คนผมที่ผมปั่นจักรยานมาเลยนะ ทุกคนคือว่า ขาดอยู่ห้าบาท เขาบอกแกบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามาให้ก็ได้นี่ทุกคนเพราะว่าปลาหมึกมันปลาหมึกมันโดนไปสามขีดขีดละยี่สิบบาทนะผมทุกคน นี่ก็เราพอเผื่อเราเอาไปผัดกะเพราอะไรได้ผมทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้างานแล้วครับผม ทุกคนตั้งใจทำงานกันด้วยนะครับ แดดเริ่มออกแล้วด้วย แดดเปรี้ยงๆ ทุกคนมากินข้าวเที่ยงกันครับผมทุกคนนี่ วันนี้ผมได้ทำการสั่งส้มตำของยังโอมากินนะผมทุกคน ส้มตำแซ่บๆทุกคน โอ้แล้วก็ผักสดๆ ทุกคนน่าจะกินข้าวเสร็จแล้วมั้งทุกคน วันนี้ทุกคนไปไหนกันหมดก็ไม่รู้น่าจะกินข้าวกันเสร็จแล้วล่ะ นี่ เราก็โซยส้มตำเลยผมคนดูส้มตำแซ่บๆกินข้าวกันครับผม อืมทุกคนดู คนดู โลก อากาศร้อนมากเลยคน ทีนี้อากาศร้อนมาก ทุกคนต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับไส้ยาก คนดู สุดยอด ทุกคนเดี๋ยวกินผมเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะผมทุกคน ฮะ กินข้าว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โหทุกคนนี่รอบนี้ผมสั่งส้มตำไม่ใส่ปูไม่ใส่น้ำตาลนะผมทุกคน ของยังโอมนะผมทุกคนนี่ คือรอบนี้ยังโอมไม่ได้คิดตังค่าส้มตำด้วยผมทุกคน ทุกคนยังไงก็ไปอุดหนุนส้มตำยังโอมได้ผมทุกคนอยู่ตรงสุภาลัยห้าแปดเข้ามาลึกๆอยู่เซเว่นกลางซอยผมทุกคน แบงค์สว่างโซดาเราเองนะครับผมทุกคนเข้าไปติดตาม YouTube ก็ได้ครับ อืมยอด แบงค์สว่างโซดานะครับผมทุกคน ไปก็กดไลค์กดติดตาม YouTube ของยังโอมด้วยครับผมทุกคน อร่อยมาก ตัวเนื้อปลาทูที่เราซื้อเมื่อตอนเช้านะผมได้ทำการมาเอาทอดเลยนะ ทอดเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะเอาไปกินที่บ้านที่ห้องนะครับผมทุกคนนี่ ปลาทูหอมๆตัวเดียวครับผมทุกคน แล้วมีน้ำพริก มีกับข้าวอยู่ที่ห้องอีก พอแล้วผมทุกคนเย็นนี้
อีกตัวหนึ่งก็ถุงร้อนมาใส่แล้ว
เออ อีกตัวหนึ่งผมจะเอาถุงร้อนแล้วก็ห่อไปไว้ที่ห้องนะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกินเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะผมทุกคน
ใส่ถุงพลาสติก
คือนี่ได้มะม่วงมาจากศรีสะเกษอีกแล้ว
ลงบังคัมเบ้
แม่ช่างเท่ได้ทำการส่งมาให้ลูกเขากินมะม่วงแซ่บๆนี่ทุกคน
ลูกก็ทำการกินไม่ได้ปวดฟัน
แล้วก็แล้วก็แบ่งมาด้วยนี่เขาได้แบ่งมาให้กันกินด้วยผมก็เอาไปอยู่
แม่ทำการส่งมาให้ลูกอยากให้ลูกได้กินลูกก็ทำการกินไม่ได้ก็เลยปวดฟัน
อืม ปลาทูหอม ปลาทูหอม หอมหอมแซ่บๆ ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเรากันด้วยผมทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยผมทุกคนคือว่าช่องผมจะถึงหนึ่งพันซับแล้วผมทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามพวกเรากันมากด้วยครับผม ขอให้ทุกคนพักผ่อนกันเยอะด้วยครับผมทุกคน เลิกงานยามเย็นครับผม ทุกคนดูปลาทูเมื่อเช้าที่เราได้ทำการซื้อนะครับ ปลาทูแซ่บๆหอมๆครับผมทุกคน สุดยอด ว้าว
ฟังนู้น
ฮะ
แล้วฟังมันแข็ง
อันนี้เราจะใส่ถุงเอาไว้ครับผมทุกคน
เปิดแอร์นอนเปล่า
ฮะ
ไม่เปิดแอร์นอนไหม
ผมเปิดอยู่
พี่วุฒิ
ว่า
นัดต่อไป อาร์เซนอล เย้า เย้าแมนซิตี้
โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวที่เราทอดเสร็จเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นแป๊บนึงก่อนเราค่อยใส่ถุง ใช่
อืม
กินข้าวเยอะก็ข้าวในหม้อมีแล้วนะ
ไปดูก่อนเหลือเปล่าโอ้โหข้าวเหลืออยู่
เอาเหรอ
พอ
ไม่ต้องมาหุงนะ